อืม มาดิ มาดิไอ้เข้าดิเข้าเอ้ยเข้าพร้อมกัน
นี่เธอ
หึ
มาช่วยกันหน่อยได้ไหมมัวแต่เล่นเกมอยู่ได้
ก็เมื่อเช้าก็ช่วยยกหม้อแล้วไง เหนื่อยตายอยู่แล้วเนี่ยยังจะไม่ช่วยอะไรอีกโอ้เนี่ยโอ้โหตายเลย โอ้
เมื่อเช้าฉันก็ช่วยเธอนะเธอไม่ได้ยกคนเดียวซะหน่อย
ขี้บ่นจังเลยวะ พี่สาวคนสวยรับอะไรดีครับ
วันนี้มีอะไรกินบ้างจ๊ะ
โอ้ยมีหลายอย่างเลยครับมีแกงเขียวหวานมีแกงหน่อไม้ส้มมีพะโล้แล้วเดี๋ยวจะมีอ่าพะแนงไม้อย่างนะครับ
มีแต่ของอ้วนๆทั้งนั้นเลย
โอ้ย พี่สาวคนสวยหุ่นดีจะตายครับกินยังไงก็ไม่อ้วน
จริงเหรอ
โอ้ยจริงครับ
งั้นเอาแกงเขียวหวานกันแล้วกันจ้ะ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมเอาไปเสิร์ฟให้นะครับนั่งรอก่อนเลย
จ้ะ
นี่เธอ ทำไมต้องพูดแบบนั้นด้วย
พูดอะไร
ก็พี่สาวคนสวยไง
หุยจะไปคิดอะไรมากมันก็แค่กลยุทธ์ทางการตลาด เราต้องพูดหวานๆให้ลูกค้าเขาดีใจไงเขาจะได้กลับมากินอีก จู ตายลูกค้าไปเดี๋ยวไปเปิดพัดลมให้เขาก่อน เออเราก็ต้องบริการดีๆสิวะ ได้แล้วครับ
ขอบคุณจ้ะ
เป็นยังไงบ้าง ขายดีไหม
ก็เรื่อยๆอะนะ
ขอตังค์หน่อย
อะไรอะไบร์ทวันก่อนเพิ่งให้ไปเองไม่ใช่หรอ
เอาไปแต่งมอไซค์หมดแล้ว
อืม
ฮะ ให้มาพันเดียวเนี่ยนะหูยใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
นี่ไบร์ทก็ใช้ประหยัดประหยัดหน่อยสิหรือจะไม่เอาฮะเอาคืนมา
เอา กำขี้อยู่กับกำตดวะ
มีผัวผิด คิดจนตัวตาย
เอานานะอย่างน้อยก็ช่วยกันทำมาหากินนะ
ช่วยอะไร ให้หยิบจับอะไรก็บ่น ให้ตื่นไปตลาดตอนเช้าก็ขี้เกียจตื่น นี่ถ้าเราต้องเสียเงินมากขนาดนี้อะนะ เราไปจ้างคนไม่ดีกว่าหรอไดน่า คุ้มค่าเงินกว่าอีก แล้วนี่วันนี้ขายได้เท่าไหร่เนี่ย
สามพัน
สามพัน แกขายได้สามพันแล้วให้ไอ้ไบร์ทไปพันหนึ่งอะนะ แล้วนี่พรุ่งนี้จะมีเงินซื้อของไหมเนี่ย
ฉันยังพอมีเงินเก็บอยู่บ้างอะนะ ลืมเอากุญแจมานี่ว่ะ ไปเอาแต่โอ้ย ทำอะไรอะไบร์ท
เปล่า
เปล่าอะไรก็เห็นเห็นอยู่เนี่ย
ก็บอกว่าเปล่าไง
ฉันนับไว้หมดนะเงินที่อยู่ในกระปุกนั้นอะ
เออ ยอมรับก็ได้วะ ก็เธอให้เงินฉันน้อยอ่ะฉันก็เลยต้องขโมยนี่ไง
ฉันเนี่ยเป็นคนหาเงินเองแท้ๆยังใช้วันละไม่ถึงสองร้อยเลยนายใช้วันละพันยังบ่นนิดเดียวอีกเหรอ
ก็มันไม่เหมือนกัน ฉันมีสังคมมีเพื่อนมีฝูงเธอวันๆอยู่แต่ในครัวยังต้องใช้เงินอะไร
งั้นต่อไปก็ไม่ต้องไปหาเพื่อนจะได้ใช้วันละสองร้อยเท่ากัน
จะบ้าเหรอ ให้ฉันใช้วันละสองร้อยเนี่ยมันจะไปพออะไร
ไปอยู่กับพี่ไหมจ๊ะ พี่ให้ใช้วันละพัน
จริงเหรอครับ
จริงสิจ๊ะ ถ้าไม่อยู่กับพี่นะ พี่จะหางานดีๆให้ทำ ไม่ต้องมานั่งขายข้าวแกงกระจอกกระจอกแบบเนี้ย สนใจไหม
ส สนใจสนใจครับ สนใจมากๆเลยครับ
ไบร์ท นี่เธอจะไปจริงๆเหรอ
เอ้าก็จริงนี่เฮ้ยโอ้โหนี่ขายข้าวแกงตากแดดตากลมร้อนๆไปอยู่เขาได้วันละพันสบายจะตายทำไมจะไม่ไปใครไม่ไปก็โง่แล้ว
อ่ะ นี่เงินค่าข้าว ไม่ต้องทอนนะ ฉันให้ ไป
นี่เงินเก็บให้ ไปครับโอ้เชิญครับ
ไบร์ท
อะไร
จะไปจริงๆเหรอ
ไป
สวัสดีครับ คุณไดน่าใช่ไหมครับ
ใช่ มีอะไร
อ๋อ ผมดีใจจังเลยอ่ะที่ได้เจอคุณไดน่าจริงๆอ่ะผมตามหาคุณไดน่ามานานมากแล้วนะครับโอ้หลายปีอยู่จนผมนี่แทบถอดใจแล้วว่าคงไม่ได้เจอคุณไดน่าแล้ว แต่ในที่สุด วันนี้ผมก็ได้เจอคุณ พอดีว่าคุณย่าคุณไดน่าเขาตามหาอยู่นะครับ
คุณย่า
ใช่ครับ
คุณย่าอะไรของนาย ย่าฉันตายไปนานแล้วจ้า
เอ้ยไม่นะครับไม่ไม่ไม่คุณย่าคุณไดน่ามีชีวิตอยู่นะครับ แล้ว สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้มันอาจจะฟังดูเหนือจินตนาการไปสักหน่อยนึงแต่ว่าผมอยากให้คุณไดน่าเชื่อนะครับคือว่า คุณไดน่าเป็นทายาทเศรษฐีหมื่นล้านครับ
ทายาทเศรษฐีหมื่นล้าน
ใช่ครับ
นี่นายบ้าเพ้อเจ้ออะไรของนายเนี่ยทายาทเศรษฐีหมื่นล้านอะไร ไปเลยไปคนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
แต่แต่ว่า คุณไดน่า
ยังไม่ไปอีก นี่ถ้านายไม่ไปนะฉันจะเอาตะหลิวเนี่ยฟาดหัวนายตอนนี้เลยนะ
โอ้ โอ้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 ไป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 แล้วครับ
จะไปไม่ไปฮะ
นี่ นามบัตรครับถ้าเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็ โทรหาผมมานะครับ
อืม
ทำไมมาคนเดียวเนี่ย ไบร์ทล่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว ไปไหน
ก็ไปกับผู้หญิงไง
ผู้หญิงที่ไหน
ก็ลูกค้าที่ร้านนี่แหละนะก็ตะเกียฉันทะเลาะกับไบร์ทเรื่องขโมยตังค์อ่ะ ผู้หญิงคนนั้นเขาชอบมั้งก็เลยชวนไบร์ทไปอยู่ด้วยอ่ะ
แล้วไอ้ไบร์ทก็ไปง่ายๆนั่นน่ะนะ
ก็ยายนั่นน่ะเขาบอกว่าเขาจะให้เงินไบร์ทใช้วันละพันแถมยังจะหางานดีๆให้ทำด้วย คนเห็นแก่ตัวแบบนั้นน่ะ ก็คงจะไม่ไปหรอกมั้งนะ
ไอ้ไบร์ทนะไอ้ไบร์ทเลี้ยงเสียข้าวสูงจริง
อ๋อนะตะกี้อ่ะเกือบลืมไปเลย ตะกี้มันมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทักฉันอ่ะบอกว่า ฉันเป็นทายาทหมื่นล้านอะไรก็ไม่รู้ คนยิ่งแค้นๆอยู่มาพูดบ้าอะไรก็ไม่รู้
เออไดน่า คือ
มีอะไรหรือเปล่านะ
สรุปไดน่าไม่เชื่อเหรอ
ใช่ครับคุณหญิง นอกจากไม่เชื่อแล้วนะครับยังไม่ฟังผมเลยด้วย เขาหยิบไอ้ไม้ที่คนแกงนะครับจะมาตีหัวผมเข้าให้ <sighs> หรือว่า คุณหญิงลองให้ผมกลับไปลองดูอีกรอบไหมครับ
ไม่ต้องหรอก ถึงยังไงอ่ะไดน่าก็ไม่เชื่ออยู่ดี
แล้วแบบนี้พอจะมีใครที่ยืนยันได้บ้างไหมครับเนี่ย ว่า คุณไดน่ากับคุณหญิงเป็นย่าเป็นหลานกันอะ
ก็พอมีอยู่นะ ก็น้าของไดน่า แต่ฉันน่ะก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะยอมเล่าให้ฟังหรือเปล่า
อ้าว แล้วทำไมถึงไม่ยอมเล่าให้ฟังล่ะครับ
ก็ฉันน่ะทำกับพี่สาวเขาไว้มาก
ตอนที่ไดน่ายังไม่เกิดน่ะ แม่ไดน่าทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ในบ้านหลังนั้น แล้วพอพ่อเราเห็นเข้าก็เกิดตกหลุมรักแม่เรา พอรักกันไปสักพัก แม่ไดน่าก็ตั้งท้อง พอคุณหญิงย่ารู้เข้าท่านก็รับไม่ได้ ไดน่ารู้ใช่ไหม ว่าเศรษฐีหมื่นล้าน กับคนใช้น่ะ มันรักกันไม่ได้ คุณหญิงย่าเขาก็เลยไล่แม่ไดน่าออกจากบ้านยังไงล่ะ
แล้ว ผู้หญิงคนนั้นเขารู้ไหมอะว่าแม่ท้อง
รู้สิ ถึงได้ไล่ออกมานี่ไง
บ้าจริงๆเลยขนาดรู้ว่าท้องยังโดนไล่ออกเหรอ แล้ว พ่ออะพ่อทำยังไงอะนะ
พ่อเราน่ะพยายามตามหานะ แต่ว่าแม่ของเราน่ะไม่ยอมอย่างเดียวเลย เพราะว่า รู้ว่ายังไงคุณหญิงย่าน่ะก็รับไม่ได้หรอก
แล้ว ทำไมแม่ถึงไม่เล่าให้หนูฟังอะ ทำไมต้องโกหกด้วยว่าเป็นชาวนาแล้วก็ คุณย่าเสียตั้งแต่ฉันยังเด็กๆอะ
ก็เพราะอยากตัดขาดกับบ้านหลังนั้นยังไงล่ะ
แต่ฉันสงสัยจริงๆนะนะ ว่า เรื่องมันก็นานแล้ว ทำไมจู่ๆมันถึงโผล่กลับมาอีกอะ
อยากรู้เราก็ไปถามสิ เพราะว่าน้าเองก็อยากรู้เหมือนกัน
เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีทำให้คุณไดน่ามาพบคุณท่านนะครับ
ขอบใจมาก
เบอร์ใคร สวัสดีครับ อ๋อ คุณไดน่าเหรอครับ อ๋ออ๋อโอเคโอโอเคได้ครับผมคุณไดน่าเดี๋ยวผมไปรับเดี๋ยวนี้นะครับ ครับ คุณไดน่าโทรมาครับบอกว่าจะยอมมาพบคุณท่านแล้วงั้นยังไงเดี๋ยวผมไปรับคุณไดน่าก่อนนะครับ นี่คือคุณย่าของคุณไดน่าครับคุณหญิงเอ๊ะ ไหว้สิครับ
ไม่เป็นไร หน้าตาเหมือนพ่อไม่มีผิด
ฉันว่าฉันหน้าเหมือนแม่มากกว่า
นี่คุณ
ไม่เป็นไรนั่งก่อนจ้ะ แล้ว แม่เป็นยังไงบ้าง
ตายไปนานแล้ว
เมื่อก่อนน่ะฉันทำกับแม่เธอไว้มาก
รู้ตัวด้วยเหรอคะ
นี่คุณ คุณพูดจากับคุณหญิงท่านดีๆหน่อยสิครับ
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรกับคุณ แต่ว่าเขาทำไม่ดีกับครอบครัวฉัน ฉันก็ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลอะไรที่จะไปคุยดีกับเขา
ปอเนี่ยเป็นทนายประจำตระกูลของเราจ้ะ
อ๋อทนาย แล้วมาหาฉันมีเรื่องอะไร
เอาตรงๆเลยนะครับ คือคุณท่านเนี่ย จะยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดของคุณท่านให้คุณไดน่าครับ
ให้กับฉัน แล้วพ่อฉันล่ะ
ตายไปแล้วครับ เมื่อปีที่แล้ว
แล้วลูกๆหลานๆคนอื่นล่ะ
ไม่มีครับ ลูกชายคนเดียวของคุณท่านก็คือพ่อของคุณไดน่าครับ เมื่อพ่อของคุณไดน่าเสีย ญาติเพียงคนเดียวของคุณท่านที่เหลืออยู่ก็คือคุณไดน่าครับ
อย่าบอกนะว่าที่ยกสมบัติทั้งหมดให้ฉันเพราะว่ารู้สึกผิดที่ทำผิดกับฉันอะ
ก็ด้วยแต่เหตุผลจริงๆฉันน่ะอยากจะยกสมบัติให้เลือดเนื้อเชื้อไขของฉันฉันไม่อยากยกให้คนอื่นนะจ๊ะ
ฉันไม่เอา
เดี๋ยวก่อนสิครับ ก่อนที่จะปฏิเสธเนี่ย คุณไดน่ารู้ใช่ไหมครับ ว่าทรัพย์สมบัติที่คุณท่านจะยกให้มันเท่าไหร่ครับ
มีมากกว่านี้สิบเท่าฉันก็ไม่สน ที่ฉันมาที่เนี่ย ฉันไม่ได้อยากได้สมบัติ ฉันมาเพราะว่าฉันอยากรู้ว่าตามหาฉันทำไม ฉันกลับละ ดีค่ะ
นี่แกพูดแบบนั้นจริงๆเหรอ
จริงสินะ
ยายแก่นั่นคงตกใจน่าดูเลย แล้วนี่เราไม่เสียดายหรือยังไงฮะ มรดกเป็นหมื่นๆล้านเลยนะ
อืม ถามว่าเสียดายไหม ก็เสียดายแหละนะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็มีความสุขดีนะ ไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ทำอะไรเยอะแยะอะ
ก็เอามาแก้แค้นไง
สวัสดีค่ะคุณปอ ฉันฝากบอกคุณย่าด้วยนะคะว่าฉันยอมเป็นทายาทค่ะ แต่ว่าต้องแลกกับเงื่อนไขหนึ่งข้อ ถ้าคุณย่าตกลง ฉันก็ตกลงค่ะ
เออเออเออ คุณมิกแน่ใจนะครับว่าท่านประธานเขาจะรับผมเข้าทำงานน่ะ
ก็แน่สิ ฉันเนี่ยคุยกับท่านประธานเรียบร้อยแล้ว แล้วท่านก็โอเค บอกให้เข้ามาสัมภาษณ์ได้เลย
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ผมไม่เคยสัมภาษณ์เลยอ่ะ ผมไม่รู้ผมจะทำได้ไหมดิ
ไม่ต้องกลัว ฉันก็นั่งอยู่ข้างๆด้วย แล้วอีกอย่างอย่าลืมนะว่าฉันเป็น ซี อี โอ ที่บริษัทนี้ ผลงานก็ตั้งเยอะแยะ ฝากคนเข้าทำงานแค่เนี้ยท่านคงไม่ว่าอะไรหรอก
โอเคครับ คุณมิกพูดอย่างนี้ผมก็ ผมก็พออุ่นใจขึ้นหน่อยนึง
แล้วนี่อยากได้เงินเดือนสักเท่าไหร่ล่ะ
เอ่อ ปกติตำแหน่งผมเขาได้เงินเดือนกันเท่าไหร่ครับ
สักสามสี่หมื่นพอไหม
สามสี่หมื่นเลยเหรอครับ โอ้โห ได้เยอะกว่าตอนช่วยจะได้หน้าขายข้าวแกงตั้งเยอะแน่
เห็นไหม ฉันบอกแล้ว ว่าถ้ามาอยู่กับฉันเนี่ย เธอจะสุขสบายไปทั้งชาติ ดีกว่าอยู่ขายข้าวแกงกับอีแม่ค้ากระจอกกระจอกนั่น
ครับ
พอไหม
พร้อมครับ
ไป สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับ
เอ่อ ท่านประธานคะ
ไดน่า เธอมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย คุณมิก ท่านประธานที่คุณบอก คือไดน่าเหรอ
จะบ้าเหรอ ท่านประธานของบริษัทนี้คือคุณตีต่างหากล่ะ
เอ้า
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนบริษัทนี้เป็นของคุณตี แต่ตอนนี้ฉันซื้อแล้วค่ะ
บริษัทนี้จะเป็นของแกได้ไง เมื่อวันก่อนแกยังนั่งขายข้าวแกงกระจอกกระจอกอยู่เลย
ก็นั่นมันเมื่อก่อนค่ะ แต่ตอนนี้ฉันซื้อแล้ว
ไม่จริงอะแกจะเอาปัญญาที่ไหนไปซื้อบริษัท รู้ปะว่าบริษัทเนี้ยมูลค่ามันเป็นพันๆล้าน แกต้องขายข้าวแกงกี่จานฮะถึงจะซื้อได้
ถามอะไรยากจัง ฉันตอบคุณไม่ได้หรอกค่ะ ฮัลโหลปอ ขึ้นมาพบฉันที่ห้องหน่อย
คุณไดน่าเรียกผมมามีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
นี่พวกเธอสองคนอยากรู้อะไรถามเขาได้เลย
ยายแม่ค้ากระจอกกระจอกเนี่ยซื้อบริษัทนี้ได้ยังไง
อ๋อ เอาสั้นๆเลยนะครับ เพราะว่าเขารวย แต่ถ้าจะให้ยาวกว่านี้อีกนิดนึงแล้วก็ เป็นเพราะว่าคุณไดน่าคือหลานสาวคนเดียวของคุณหญิงเอ๊ะเจ้าของ ที แอล Group คุณคงน่าจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างนะครับ
คุณ คุณหญิงเอ๊ะมีทรัพย์สินเท่าไหร่เหรอ
ก็ ถ้าจะให้ประเมินคร่าวๆแล้วแล้วก็ น่าจะประมาณ สองหมื่น ล้านครับ
ฮะสองหมื่นล้าน
สองหมื่นล้าน
สองหมื่นล้าน สิบร้อย
ไม่จริงอ่ะพวกแกลงหัวแกล้งฉันใช่ปะ
ไม่ได้แกล้งครับ นี่ถ้าเกิดว่าพวกคุณไม่เชื่อกันแล้วก็คุณลองโทรหาคุณตีดูก็ได้ เดี๋ยวเขาจะอธิบายทุกอย่างให้คุณฟังเอง
แต่นะ คือคือจริงๆอ่ะ ฉันยังรักเธออยู่นะ แต่ฉัน ฉันโดนฉันโดนยายป้านี่ทำของใส่
นี่แกเรียกฉันว่าป้าเลยเหรอ
เอ้าจะไม่จริงอ่ะดูดิโอ้โหเวลาคิ้วขมวดนะแล้วผากย่นไปอย่างงี้นี่ดูดิ <laughs> ปากก็กว้างปากก็กว้างอย่างเงี้ย เอ้ย เจ็บ
พอเห็นมันมีเงินเข้าหน่อยก็จะกลับไปหามันเลยสินะ
พอแล้วค่ะไม่ต้องเถียงกัน เธอสองคนออกไปจากบริษัทฉันได้แล้ว
จะให้ฉันออกไปไหนอะฉันเป็น ซี อี โอ ที่นี่นะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ คุณไดน่าเนี่ยเขาเซ็นแต่งตั้ง ซี อี โอ คนใหม่แล้ว ซึ่งก็คือผมที่ยืนอยู่ตรงนี้นี่เอง
นี่อยู่ๆแกจะมาไล่ฉันออกไปได้ไง
ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ แค่คุณใช้อำนาจในทางไม่ชอบพาคุณไบร์ทเข้ามาเนี่ย แค่นั้นมันก็เป็นเหตุผลเพียงพอแล้วที่จะทำให้ไล่คุณออกไปจากที่นี่ ไปสิครับ รบกวนคุณสองคนออกจากบริษัทไปได้แล้ว อ้าว ไม่ไป หรือว่าต้องให้ผมโทรเรียกรปภครับแล้วก็ลากตัวคุณโยนออกไปหน้าบริษัทเลยเอาแบบนั้นดีกว่าไหมครับ
ไปสิ
เป็นไงล่ะครับคุณดาน่าสะใจไหม
แรกๆก็สะใจแหละแต่ว่าตอนนี้เริ่มเครียดแล้ว
เครียด คุณดาน่าเครียดอะไรครับ
ก็ จากแม่ค้าขายข้าวแกงอยู่ๆมาเป็นประธานบริษัทแบบเนี้ย จะไม่ให้ฉันเครียดได้ไงล่ะ
โอ้โห คุณไดน่าไม่เห็นต้องเครียดเลยครับก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ไป แล้วมีอะไรที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็ปรึกษาผมหรือว่าปรึกษาคุณท่านก็ได้ ผมช่วยเต็มที่อยู่แล้ว
โอเค ฉันจะพยายาม
เก่งมากครับงั้นก็ ทำงานไปนะครับเดี๋ยวผมไปทำงานต่อละ
ค่ะ
ทีมงาน ทะเล้นฟิล์มขอขอบคุณร้านอาหารครัวคุณสุ และร้านอาหารครัวคุณกิตที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำคลิปนี้และเลี้ยงอาหารกลางวันกับนักแสดงและทีมงานทะเล้นฟิล์มด้วยนะครับ ซึ่งทั้งสองท่านเป็นกัลยาณมิตรกับพี่โอปอ ซี อี โอ ทะเล้นฟิล์มของเรานี่เองสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบอาหารใต้และอาหารภาคกลาง ทางร้านมีบริการรับรองความสดสะอาด และรสชาติถูกปากแน่นอน ราคาก็ถูกใจด้วย ร้านตั้งอยู่ซอยนวมินทร์หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ในตลาดคุณตุ๊กนะครับ
ในโอกาสนี้พี่โอปอ ซี อี โอ ทะเล้นฟิล์มได้มอบเทพเจ้าฮกลกซิ่วให้กับคุณสุและคุณกิตเพื่อเป็นสิริมงคลกับครอบครัวและกิจการของทั้งคู่ด้วยนะครับ
และสำหรับใครที่ดูและชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามความสนุกได้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ